พี่ช่างจะบีบต่อมเหม็นให้กับน้องนะครับ ถ้าเป็นน้องที่มีลักษณะอ้วนๆเนี่ยจะบีบยากหน่อยนิดนึงนะ ก็วิธีการก็คือยกหางน้องขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ 2 นิ้วกดบริเวณรอบๆก้นแบบนี้นะฮะ เพื่อที่จะเอา สารคัดหลั่งนะครับ ที่อยู่ที่ต่อมเหม็นของน้องออกมานะ เห็นไหมเอ่ย ไหลออกมาแล้ว เราบีบค่อยๆนะ ไม่ได้บีบแรงนะครับ เพื่อที่จะเอาสารคัดหลั่งที่ต่อมเหม็นของน้องออกมานะครับ มันจะมีกลิ่นคาว เราต้องบีบให้ทุกครั้งที่อาบน้ำนะครับ จะได้ไม่มีกลิ่นคาวติดตัวหลังการอาบน้ำนะ เห็นไหมครับ นี่นะ เดี๋ยวพี่ช่างจะให้ตากล้องนะครับ ช่างภาพของเราพิสูจน์กลิ่น
ฮะ ดมเอง ดมเองเลย
<laughs> เอาไม่ดีกว่าเนาะ
แค่นี้ก็ได้กินแล้วเนี่ย
โอเค ที่บรรยายก็คือกลิ่นเป็นไง
หื
กลิ่นลักษณะเป็น
ถ้าเป็นภาคอีสานก็ถ้าใครเคยกินปลาร้า
ไม่เราไม่เทียบว่าของกิน
ปกติไม่ใช่ไม่ใช่ปลาร้าเน่าเข้าใจ
no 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 เราจะไม่ทำอ๋อเน่าอ๋อ
เขาว่าปลาร้าคือปลาหมัก
ที่กินไม่ได้แล้วโอเค
ใช่หมักแล้วมันไม่ใช่ปลาร้ามันเน่าไปเลย
โอเคมันไม่เป็นใช่ไหม
มันไม่เป็นปลาร้าเขาเรียกแบบนี้คนอีสานอ่ะจะเดากลิ่นออก
<laughs> มันเกิน โอเคนี่นะฮะแต่ถ้าไม่ใช่อีสานอ่ะ
เออ ถ้าไม่ใช่อีสานก็
เอาเป็นว่าเป็นกับข้าวบูดอะไรประมาณนี้แล้วกันเนาะ
โอ้หนักกว่า
โอเคนะมันจะมีกลิ่นคาวนะโอเคพูดเรื่องอะไรกันเนี่ย
หนักกว่านั้น
พอแล้ว
<laughs> หนัก
โอเคครับอย่าลืมบีบนะครับให้กับสุนัขและแมวนะครับที่มาอาบน้ำเพื่อที่จะได้ลดกลิ่นคาวติดตัวหลังการอาบน้ำนะครับ
อันนี้น้องเป็นขาอ่อนแรงนะคะก็เลยจะดูลักษณะว่าน้อง
ไม่ค่อยยืน
เหมือนไม่ค่อยยืนนะ อีกอย่างถ้าสมมุติว่าไม่บีบนะคะแล้วน้องไปเขาเรียกว่าปิ๊ดแตกภายในรถหรือภายในบ้านจะบอกเลยว่าคุณจะไม่สามารถนั่งอยู่ในบ้านหรือในรถนั้นได้เลยเอาง่ายๆเลยนะว่ากลิ่นมันขนาดไหนดังนั้นการบีบต่อมก็ควรจะทำทุกครั้งที่อาบน้ำให้น้องนะคะ
สิ่งตลบอบอวน
เพราะว่าเวลามันถ้าสมมุติไม่บีบอะเวลาน้องตื่นเต้นมันจะปิดออกมาเองเขาเรียกว่าปิดออกมาไม่ได้เยอะเหมือนที่ช่างบีบนะคะมันจะปิดออกมาเล็กๆแต่ว่าปิดเล็กๆนั่นแหละค่ะ <laughs> สุดยอดสามารถติดตัวไปทั้งวันเลยนะคะ
สามารถตายได้
<laughs> คือคนที่เดินผ่านก็จะถามเลยว่า
กินอะไร
กินอะไรนะคะ
เธอได้กินอะไรไหม
โอเคค่ะอย่าลืมบีบต่อมให้น้องนะ
ขอบคุณที่รับชมครับร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับดื้อดิ้นดูกัดสะบัดเป็นวีเรารับหมดนะครับมีบริการรับส่งมีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับรายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆด้วยครับอนุโมทนาบุญร่วมกันครับ ขอบคุณ